กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มา จะรีแรงละ ไปดีกว่ากลับเรียนดีกว่า จะรีแรงแล้วบวกกันหน่อย
Who needs friends to have fun?
เด็กก็ออฟเลน ไปแล้วไปนัวกันอยู่เลนกลางอีกแล้ว ตายแล้วเราผมตายแล้ว
From now on,
ปาบปาบไป
your is my
ไป แหมมันเข้านั่นกันวะ
Blood.
เอามันดิเพื่อนเอามันดิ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 เอามันดีเอามันดีโอ้โหโดนแช่อ้าย โดนดึงอ้ายตายอ้าย โอ้โห
Been defeated.
เอาแล้ว เอาแล้วต้นเกมมาก็ตายไปสอง
Minshung An ally has been defeated.
สงสัยจะพังตานี้
Demon blood.
ใจเย็นๆเพื่อนพ้องใจเย็นๆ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 มันหายไปไหนกันหมดวะ มันวิ่งออนอยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้มาลอดโอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยแหม โอ้ยโดนอีกแล้วกูอ้ายอ้ายโดนแช่ นี่
An enemy has been defeated.
ลุมกูดี จังเลยวะ อืม โอ้โหโดนบัสโอ้โหโอ้โหโอ้โหอันติมาพอดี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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึง แหมเกือบตายกู เฮ้ยใจเย็นเอ้ย รีบไปหรือเปล่าเพื่อน มา อะไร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 กูโดนกูโดนเฮ้ยใจเย็นเลย
An ally has been defeated.
โอ้ ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวก ใจเย็นพวกใจเย็นพวกใจเย็นอ้ายอย่าปาดอย่าปาดอย่าตาย กลางกลางเพื่อนกลาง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 แตกกลางแตก
What's a home?
ล่าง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 เข้าแล้วล่างเข้าแล้ว
Had one.
เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้เอาดีๆเอ้ยซิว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 โดนซิวโดน เอ้ยซิวโดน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 เอามาหน่อยเพื่อนเอามาหน่อยเอามาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยแล้วจะตายแล้ว โอ้ย โอ้โห
Carnage follows!
เอ้ยจิตเดียวเอง โอ้ พรุ่งนี้เอารองเท้ามาดีกว่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เกมทรงๆเกมทรงๆเอ้ย
Just say the word and I'll
เอ้ ยป่าจังมึงเนี่ยป่าจังเลยป่าจังเลยมึงเนี่ยป่าจังเลยป่าจังเลยมาลองหน่อยดิลองหน่อยดิโอ้โหแรงว่ะแรงว่ะ อือหืออือหืออือหือป่าจังเลยป่าจังเลยป่าจังเลยมึงป่าจังเลยแหม ป่าจังเลย
Retreat!
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
On my way!
กลางกลางไปดูกลางหน่อยกลาง
Keep an eye on Cathany.
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน
From now on, your life is my life.
เฮ้ยเกือบตายพอพอออกมาออกมาออกมา ต้องแล้วดันดีกว่า ดันป้อมดีกว่า มันไม่กลับใช่ไหม attack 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 เอามาดิเอามาดิเอามาดิเพื่อนเอ้ย อะไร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 ไอ้ออกไอ้กูตาย โอ้โห กลางกลางเสียแล้วมั้งนะ เฮ้ยไม่ดูกลางมาเพื่อน โอ้โหด้านกลางแล้วนะ สองแล้วนะอะไรของมึงสองแล้วนะอะไร
From now on,
บนอะไรของมึงบนอะไรของมึงสองแล้วนะอะไร มึงต้องตายเปล่าวะ สองแล้วนะสองแล้วนะอะไรอะไรของมึง อะไรของมึง
Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
สองแล้วนะอะไรของมึง
We've traveled for so long.
สองแล้วนะอะไรของมึง เฮ้ยมาซิวซิวมาดิซิวซิวเอามันอีกดิ เอามันดิซิวซิวมาเอามันดิ มาดิเพื่อนมาดิมาดิ เอามันดิ เอามันดิเพื่อน เออนั่นแหละเพื่อนเอามันเอามันเพื่อนเอาละเพื่อน เฮ้ยไหน แหมช็อกหนีเลย เอามันดิเอามันสีเพื่อนเอามันสีเอามันสี เออเอามันสี โกรธกูดีนักต้นเกม เอ้ยมาเว้ยแกกมาแกกมาเอ้ย เอ้ยดูแล้วเพื่อนเอาดิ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 ดูแล้วดูแล้วดูแล้วเอาดิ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  เอาดิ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  execute execute เอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิแกกต่อแกกต่อไอ้กลางกลางกลางเพื่อนกลาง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 เข้าแล้ว กลางกลางกลาง
Tower has been destroyed.
กลาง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 เฮ้ยกลางเพื่อนกลาง
Team has destroyed a tower.
กลางเฮ้ย
Tower has been destroyed.
พิมพ์อะไรอยู่เอ้ยไม่ดูกลางเลยที่ผายเอ้ยกลางแตกแล้วเพื่อนโอ้โหกลางแตกแล้ว อะไรเนี่ยโอ้ย
Your team has destroyed a tower. Equipment ability is not ready. Where I go, carnage follows.
ไล่มาไล่มาไล่มาไล่เลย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 ไล่ทันทันทัน เอามันเอามันเอามันเพื่อนเอามันเออนั่นแหละเออเอามัน กลางกลางเข้าเลยกลางเอาเลยเอาเลยกลางกลางกลาง attack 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 เร็ว attack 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 เข้าดิเฮ้ยเข้าดิเพื่อนเข้าเลย เฮ้ยเข้าดิเพื่อนเข้าเลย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 เอาป้อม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  ป้อมเพื่อนป้อมป้อมป้อมเพื่อนป้อมป้อมเอาป้อมเพื่อน เอาป้อมเพื่อน เอามันมันมาล้อดเอามาล้อดมาล้อดเอามันเอาอีกเอามาอีกเอามาอีก เอามาอีก เอามาดิเอามาดิมาดิเพื่อนเอามาดิช็อกหนีแล้วไล่มันไล่มันไล่มันเร็ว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  เร็ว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  เออ execute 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 อ้าปืนโอ้โหกูเกับตายโอ้โหโอ้โห โอ้กลับบ้านกับเพื่อนไม่ไหววะ ไปไปดันกลางหน่อยดันกลางหน่อย
The enemy tower. Pay attention to Dragon Lane.
กลางกลางกลางเพื่อนกลาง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 
When will it end?
รวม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 
Grak.
รวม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 
Tower has been destroyed.
รวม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 
In the name of magic!
เฮ้ยซิวซิวโดนว่ะโอ้โหถอยเลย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 ซิวตายซิวตาย อีบัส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  เอามาดิเฮ้ยเอาดิเพื่อนมาดิโอ้โหไม่มีใครมา
An enemy has been defeated. Traveled for so long.
ไปบนหน่อย ไปบนหน่อยไปบนหน่อยแย่งไปบนหน่อย
Slayer Lane.
Ultimate is ready.
ดันไปครับพี่นี่ดันไป
The enemy
ออกมาออกมามา ออกมาออกมาถอยถอยถอย ดีแลกเปิดอันตีใส่มันดิ
Your team has destroyed a
กำลังมากำลังมาเพื่อนกำลังมา
ultimate.
ยื้อไว้เอามันเพื่อนเอามันเอามันมันเอามันเอามันตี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 มันเอามันเอามันมาลอดเอามันเอามันเอามันอือหืออือหือเอามันเอามันเอามันมันต้องตายมันต้องตายมันต้องตายมาแล้วมันมึงต้องตายมาแล้ว มึงต้องตายเอามันเพื่อนโอ้โอ้มันมา โอ้ย โอ้
Enemy double kill.
เฮ้ย โอ้ย
Defeated.
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยบอกเอามันไม่ลงว่ะ
Shinizu Bavauhor.
เอามันเอามันมัน เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน รอรอรอเคสก่อนรอเคสก่อน เฮ้ยซิวซิวอย่าเข้าไปดิซิวอย่าเข้าไปดิเฮ้ยโดนดึง
We've traveled for so long. When will it end?
โอ้โห เฮ้ยตามตามเพื่อนตาม เฮ้ยบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเพื่อนบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเพื่อนเอามันเอามันเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันเออฆ่ามันปักดี ปักดีไอ้กูตายกูตายกูตายไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ เฮ้ย ตายเลย โถ่เอ้ย เอ้ยเคลียร์เลนเคลียร์เลนก่อนเพื่อนเคลียร์เลนก่อน
Slayer Lane.
เลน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 
Clear minions in Dragon Lane. Clear minions in
เว้ ย เฮ้ย สามล้านนะสามล้านนะโอ้โห
Min Chung Hoden Ewing.
รวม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 เฮ้ยดีแลกระวังดีแลกระวัง
Retreat.
เฮ้ยฟ้าฟ้ามันจะเอาฟ้าเอ้ยมันจะเอาฟ้าเว้ยเอ้ยอย่าให้มัน อีปืนอีปืนโอ้ยกูโดนกูโดนโอ้ยโอ้ยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยโอ้ยโอ้ยตายกูตายโอ้ยกูตายกูตายกูตายเพื่อนกูตายโอ้โหอันติไม่มีแล้วด้วย โอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โห แม่งไม่ไหวว่ะ แกแกเอามันเอามันเอามันเออสวยสวยสวยเออตายสามแล้วเออสวยสวย เอาอีบัสเอาอีบัสมาเพื่อนอีบัสอีบัสเนี่ยอีบัสเนี่ย เอาอีบัสเอาอีบัสเอาอีบัส เอามันเอามันเพื่อนเอามันเอามัน เดี๋ยวเร็วเอามันเอามันคาเฟนี่เอามัน เจอเปล่าคาเฟนี่ โอ้ยอะไรวะ อันติไม่ทัน
Enemy double kill.
โอ้พลาดเลยถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
Retreat.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โทษทีโทษที เฮ้ย จะเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เอาของเปล่าของเปล่าของของเปล่า เฮ้ยรวมรวมรวมมารวมดิเฮ้ยมารวมดิเพื่อนโดนแล้วมารวมดิ เฮ้ยมารวมมารวมดิ มารวมดิมารวม เปิดตีดิเพื่อนเพื่อนเปิดตีดิ
Protect all that is
สวยเพื่อนสวยสวยสวยต่อเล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 ยสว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 ย สวยสวยโอ้สวยสวย โอ้โห บัตรอย่างแรงว่ะ โอ้
Enemy double kill.
กำ
Enemy triple kill.
โอ้โหอะไรเนี่ย
Enemy quad kill.
แรงจัด โอ้โหเจอเกาะเกาะเข้าไป โอ้การคีบก่อนเพื่อนเลย การบ้านการบ้านก่อนการบ้านก่อนการบ้านก่อน
Protect the tower.
การบ้านก่อน กลางกลางโล่เลยกลางโล่โอ้ไม่มีอันตีอีกสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
Your tower
ไอ้ไอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน อย่าพึ่ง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  อย่าพึ่ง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 ยังไงยังไงแตกแตกเออไปเร็ว โอ้โหไล่มันโอ้โหไล่มันเลยไล่มันโอ้โหเพื่อนเอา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 เอ้ยเอ้ย เอ้ยฆ่ามัน เหลือสองตัวแล้วไปไล่มันเพื่อนฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันเพื่อนมันต้องตายมันต้องตายเพื่อน โอ้ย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 เจ็บโอ้ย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 ต้องจบแล้วเพื่อนต้องจบแล้วต้องจบแล้ว attack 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 เพื่อน attack attack เร็ว attack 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 เอ้าไอ้ไอ้ไอ้ตีป้อมดิเพื่อนตีป้อมดิโอ้ยตีป้อมดิวิ่งตีป้อมเพื่อนตีป้อมเพื่อนไอ้กูตาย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 ไอ้ป้อมดูดกู โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องจบแล้วเพื่อนเฮ้ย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 เออ ผมได้งี้สิโว้ยโอ้ย <laughs> เฮ้ย กูเหนื่อย